ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองสำหรับการขายบักเขียบพี่น้องเลยหน่อยหน้านะครับมื้อนี้มาแต่เช้าแน่นะครับออกบ้านตั้งแต่ตีสามพี่น้องนะครับผมโอ้สวัสดีฮอดนะครับผมจังหวัดบึงกาฬจากบ้านผมมาจังหวัดบึงกาฬจากสกลนครมาบึงกาฬก็ไกลอยู่นะครับพี่น้องนะครับใช้เวลาเดินทางอยู่สองชั่วโมงออกมาตีสามมาฮอดตีห้าพี่น้องเอ้ยนะครับอ้ายชายยังบ่ออกมาเลยนะครับนี่ จัดไปนะครับของเซเว่นมาฮอดตลาดแล้วนะครับนี่พี่น้องนะครับจัดไปนะครับบักเขียบมันก็ได้คัดแน่นะครับผมเพราะว่าบักเขียบเฮานะครับผมเอามาลายมือแน่นะครับทั้งไตมันก็บ่อย่างงามแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็จัดจัดจัดกันไปจังซี่แหละครับผมคัดออกนะครับเอาต้นไว้ดีขึ้นขายให้พี่น้องนะครับผมตลาดนัดบึงกาฬตลาดนัดไทยลาวตลาดนัดสองประเทศครับมื้อนี้มากันสองคนนะครับกับสีภรรยาคือเก่านะครับผม กับปฏิบัติการนะครับบักเขียบสี่สิบสามลังผมจะขายให้มันหมดภายในสองมื้อนะครับเบิ่งมันจะหมดบ่ครับพี่น้องเมื่อวานหมดไปสามลังพี่น้องนะครับเหลือสี่สิบลังนะครับมื้อนี้มาจังหวัดบึงกาฬเบิ่งผมจะกลับบ้านไปจักลังนะครับนี่แหละครับผมก่อนจะได้เงินเพิ่นก็คัดคัดคัดกันจังซี่เด้พี่น้องบ่แม่นมาแล้วก็เด้นะครับมันมีหน่วยเสียหน่วยบ่ได้หน่วยหยังนะครับหน่วยบ่สุกหน่วยดิบก็คัดออกพี่น้องนะครับผมการค้าขายบ่แม่นจะง่ายๆนะครับบ่แม่นว่าจะมาที่ลงจะได้เงินเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยหาที่หาทางมันก็ลำบากนะครับเบิ่งนำคุณนะครับแย่งผักกันนะครับผม ผักเพิ่นขายดีแฮงนะครับผมนัดละแสนสองแสนเพิ่นได้กันนะครับนี่มา ที่นี่ก็เป็นที่ดีนะครับผมเหมาะอยู่เลยนะผมว่าเป็นทางเข้าตลาดนะครับเฮาจัดไปลูกค้าก็เริ่มมานะครับซื้อไปจัดไปจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับมื้อนี้ขายกันในราคานะครับผมย่อมเยาโลละสี่สิบบาทสามโลร้อยพี่น้องเอ้ยสี่สิบบาทสามโลร้อยมาเรียกซื้อเรียกหาซอยผมนะครับไปอยู่ไกลจังหวัดบึงกาฬก็ได้นะครับมื้อนี้ตลาดนัดไทยลาวนะครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมขอบคุณที่ไอ้ไส้นะครับผมจากทางจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่ตาแตงโมหวานนะครับมื้อนี้สำหรับนี่แหละครับลูกค้าจัดปุละร้อยไปเลยนะครับเบิ่งนะครับร้อยนึงเต็มถุงนะครับพี่น้องนี้นะครับผมแถมกระแถมซิมกระซิมนะครับนี่แหละครับผมสไตล์ขายของของผมนะครับผมของเล่ของถืกนะครับผมมักขายนะครับผมผมง่ายขายง่ายนะครับพี่น้องนี่สำหรับขายเล่ขายถืกนะครับเพิ่นขายกันห้าสิบหกสิบเฮาบ่ขายนะครับมื้อนี้มางานซอยอ้ายนะครับผม เก็บไปนะครับผมก็ก็แก๊กแก๊กไปนะครับได้หาได้ซิปไปนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าสองมือผมจะนำทึนขึ้นบ่ครับนี่หรือจะเป็นจังไดนะครับ ขายไปขายมากอะหนูคัดเนาคัดเสียนะครับทั้งไตนี่คือคือหน่วยเสียนะครับคัดออกนะครับผม คัดออกจังสีก็อันใดกินได้ก็แถมลูกค้าไปนะครับบ่ได้เอาถิ่มนะครับพี่น้องแต่ว่ามันกินได้แต่ว่ามันขายบ่ได้นี่ครับผมผลไม้เป็นไดคือว่ากินได้ขายบ่ได้พี่น้องนะครับรูปร่างมันเสียนะครับมันเต่งมันบีบนะครับบางคนเพิ่นก็กินนะครับเพราะว่ามันเป็นบักเขียบหนังนะครับบักเขียบหนังมันจะบ่คือบักเขียบฝ้ายพี่น้องบักเขียบหนังนี่มันจะติดกับเปลือกนะครับมันจะบ่เละคือบักเขียบฝ้ายนะครับนี่ครับพี่น้องขายไปก็จะเลี้ยงนี่จัดเรียบร้อยนะครับนั่งพักในจังหน่อยพี่น้องโอ้จะแม่นเมียนะครับนี่ บักอือเพิ่นก็หน่วยใหญ่ๆดอกครับนี่สามสิบห้า สามโลร้อยนะครับลงมาแล้วนะครับพี่น้องช่วงคนหลายนะครับนี่เฮาก็ต้องลงราคาแน่นะครับเสียเรียกลูกค้านั่งเศร้าเมียไปพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับชีวิตพ่อค้ามันบ่แม่นมันจะได้เงินง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยบางคนว่าโอ้ยพ่อค้านะครับรับมาแล้วขายไปกำไรอย่างเดียวนะครับสบายๆเพิ่นว่านะครับ เป็นหยังวะติ นั่นคือความคิดของผู้ซื้อนะครับ แต่ว่าความคิดของผู้ขายพี่น้องผมจะเว้าสู่ฟังนะครับ ผู้ขายนี่ครับแบกต้นทุนหยังนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทนะครับผม มื้อนี้ผมเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทนะครับเดินทางจากจังหวัดสกลนะครับอำเภอเจริญศิลป์มาจังหวัดบึงกาฬระยะทางร้อยประมาณร้อยสามสิบกิโลพี่น้องนะครับไปกลับนะครับผมก็ใส่น้ำมันอยู่ประมาณนะครับผมเกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วครับพี่น้องค่าอยากค่ากินสามคาบพี่น้องเอ้ยค่าตลาดนะครับผมมาแล้วนะครับบ่แม่นว่าจะได้ขายเลยเด้พี่น้องมันก็อาจจะได้ขายอาจจะบ่ได้ขายละแม่นบ่ล่ะครับพี่น้องค้าขายเนาะแม่นบ่ล่ะครับเฮาบ่ได้รู้ดอกครับว่ามันจะได้ขายบ่ได้ขายแค่ความค้าขายมันอาศัยอย่างเดียวคือความขยันพี่น้องนี่แหละครับผมนี่คือร้านอ้ายชายเพิ่นนะครับนี่นะครับผมเพิ่นขายบักอื้อบักแตงนะครับร้านอ้ายชายคนก็เริ่มหุ่มนี่แหละครับอ้ายชายผมนะครับพี่ตาแตงโมหวานนะครับนี่อุดหนุนเพิ่นได้นะครับบึงกาฬปากคาดนะครับลูกค้าก็เริ่มหุ่มพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับแม่ใหญ่นั่งเรียกเลยนะครับนี่นะครับผม ได้ได้หน่วยเสียหน่วยบ่ได้หน่วยบ่อันนี้เฮาก็คัดออกให้นะครับผมบ่แม่นว่าเฮาจะขายให้ทุกหน่วยนะครับหน่วยเสียก็หลายนะครับพ่อค้าแม่ขายแบกต้นทุนหลายได้พี่น้องค่าน้ำมันค่าที่นี่ครับผมมันบ่ได้นะครับจิราพรเรียกออกนะครับกลับบ้านนะครับนี่ตลาดเริ่มไหวแล้วครับนี่ที่ผมเหลือจากสี่สิบลังนะเหลืออยู่ทั้งหมดสิบลังพี่น้องไปครับกลับบ้านกันบัดนี้